แอ่วดีที่เชียงราย
เย็นรีเย็นรีต้อง
Yeah.
ต้องเดินแบบว่าให้ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แอ่วดีที่เชียงของค่ะ
ทุกคนค่ะวันนี้เราสองคนนะคะพากันมาเที่ยวที่อำเภอเชียงของบ้านหาดบ้ายนะแล้วก็อยู่ที่ร้านกาแฟ
ต้าของ
ตาของอยู่ติดริมน้ำโขงเลยบรรยากาศเป็นไงคุณตอนนี้
ค่ะ ร้อนค่ะ <laughs> คือด้านหลังเราคือแม่น้ำโขงอะแต่ว่าคนที่นี่เขาจะเรียกแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำของนะคะ
<laughs> สวยมาก อ่า
ก็เลยเป็นที่มาของต้าของร้านนี้
ใช่ค่ะ แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะอ่านะคะ
สปปลา วสบายดี
เดี๋ยวไปเที่ยวเชียงของกันเจ้า
ที่นี่นะคะมีบริการทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ที่พักด้วยนะเธอ
ค่ะ ใช่นะคะ
คือแบบครบเลยอ่ะ
เป็นแบบห้องพักก็มีแล้วก็เป็นแบบนี้เขามีเป็นโดมด้วย
หน้าหนาวจะมีแคมปิ้งด้วยค่ะ
อ่านะคะเป็นโดมให้พักเงี้ยเก๋มากเลยนะคะใครมาเที่ยวก็ต้องมานะตรงนี้นะบ้านหาดบ้ายอำเภอเชียงของนะเป็นชุมชนของชาวไทยลื้อใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศหรือว่าวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อมาเที่ยวกันได้นะบรรยากาศก็สบายๆแล้วก็ติดริมฝั่งโขงด้วยนะคะ
ดีเนาะ ค่ะ ค่ะ ในส่วนของร้านนี้นะคะ ร้านต้าของเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่แบบชิลมาก ต้าถ้าเป็นภาษาเหนือบ้านเราก็คือตาน้ำ
ค่ะ ท่าท่าน้ำอ่านั่นเอง
ตาน้ำนะคะ ต้าของก็คือท่าเรือเชียงของค่ะ
ค่ะแล้วก็อยู่ติดกับจุดผ่อนปรนสำหรับส่งสินค้าจากประเทศลาวมาบ้านเราด้วยนี่นะคะใครมีโอกาส <laughs> ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยจุดเช็คอินที่เป็นอีกหนึ่งจุดของของร้านนะว่าสามารถขึ้นไปชมบรรยากาศสวยๆแบบได้แบบสามร้อยหกสิบองศาแต่ว่าจะมีความหวาดเสียวนิดนึงนะคะแต่
อืม ค่ะ ลงไปเตอร์เปิ้นกัว ค่ะ ฉะนั้นถ้าอยากได้ภาพสวยก็ต้องอดทนนะคะ
ค่ะไปแล้วค่ะแอ่วดีที่เชียงรายบ๊ายบาย แอ่วดีที่เชียงรายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ
แอลดีที่เชียงราย
Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอลดีที่เชียงรายมาแอ่วกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ไปเจ้า